ขอเซลล์ชุดออกกำลังกายให้ก่อนนะเผื่อใครเข้ามากำลังมองหาชุดออกกำลังกายสวยๆนะคะ ทั้งเซ็ตนะคะ ได้ทั้ง sport bra นะคะ sport bra มีฟองนมไปให้เรียบร้อย ไม่ต้องใส่ยกทรงเลยนะคะ แล้วก็กางเกงเป็นกางเกงเก็บพุงนะคะ กางเกงเก็บพุงกระชับมากดูดิดูความกระชับของมันตึกตึกตึกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ก้นเด้งก้นปังน้องมีร่องก้นแบบนี้นะคะ ใครที่แบบก้นไม่ค่อยมีนะ แนะนำเอาชุดเซตนี้ไปเลยนะคะ มีสองไซส์นะ S M สำหรับคนนอนอไม่เกิน หกสิบห้า ใครนอนอเกิน หกสิบห้า ไม่เกิน เก้าสิบ ไปลงไซส์ L X L ได้เลยดูน้ำหนักเราเป็นหลักนะคะ น้องมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด สีเลยนะคะ สีที่เก๋ใส่อยู่คือสีเทานะคะ สีเทานะ และสีต่อไปนะคะก็คือสีดำนะคะ สีฟ้าค่อยๆดูอ่าสีเหลือง สีแดงนะคะ สีแดงหวานฉ่ำนะคะ สีเขียวแล้วก็เป็นสีกากีค่ะ บอกเลยว่าทรงสวยมากในราคาร้อยกว่าบาทแบบนี้นะคะ คุ้มมากๆ เพราะว่าได้ทั้งเซตเลยนะคะ ตัวน้องบราเนี่ยมีฟองนมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สามารถใส่ได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะ อยากลุกขึ้นมาออกกำลังกายตอนไหนก็พร้อมออกได้เลยนะคะ